ที่เจ้าหนูวัย 20 ปีคนนี้ได้สร้างไว้แล้วบนเส้นทางอาชีพอันสั้น แต่ทรงพลังของเขา แม้เพิ่งอายุเพียง 20 ปี แต่เส้นทางของ Francesco Pio Esposito ก็เต็มไปด้วยหมุดหมายแห่งความสำเร็จที่บ่งบอกว่า เขาไม่ได้เป็นแค่ดาวรุ่งที่น่าจับตา แต่กำลังจะกลายเป็นกองหน้าคนสำคัญของอนาคตอิตาลี เริ่มจากระดับเยาวชนของ Inter Milan เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่คว้าแชมป์เยาวชนอิตาลีในหลายรายการ และเป็นดาวซัลโวของทีมในรุ่น U19 ก่อนจะถูกดันขึ้นไปสู่ทีมชุดใหญ่ในเวลาอันรวดเร็ว ต่อมาในช่วงยืมตัวกับ Spezia Calcio เขากลายเป็นหัวใจหลักของทีมตลอด 2 ฤดูกาล ลงเล่นรวมกว่า 73 นัด ยิงได้ 20 ประตู และได้รับรางวัลอันทรงเกียรติที่สุดของลีก Serie B Footballer of the Year 2023-24 ซึ่งถือเป็นการประกาศให้ทั้งอิตาลีรู้ว่าเด็กคนนี้มาแล้ว ในระดับทีมชาติ ฟรานเซสโกเคยเป็นกำลังสำคัญของทีมอิตาลี U20 ที่คว้ารองแชมป์โลกในศึกฟีฟ่า U20 World Cup 2023 และในปีเดียวกันนั้น เขาก็มีส่วนร่วมในการคว้าแชมป์ UEFA European Under 19 Championship 2023 สองรางวัลใหญ่ภายในปีเดียวทำให้ชื่อของ Esposito ถูกพูดถึงในทุกสื่ออิตาเลียนว่า นี่คือกองหน้ารุ่นใหม่ที่ทีมชาติอิตาลีรอคอยมานาน ในปี 2025 เขาได้ก้าวขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่ และลงสนามนัดแรกในศึกคัดเลือกฟุตบอลโลก นั่นคือช่วงเวลาที่ครอบครัว Esposito ทั้งบ้านน้ำตาซึมด้วยความภูมิใจ เพราะในที่สุดน้องชายคนสุดท้องก็ทำตามรอยเท้าพี่ๆได้สำเร็จ และอย่าลืมเขายังทำประตูแรกให้กับ Inter Milan ชุดใหญ่ ในเกมชนะคักเลียรี่ 2-0 เดือนกันยายน 2025 ประตูนั้นไม่ใช่แค่ตัวเลขในสถิติ